3 2 1
บัง
ทีเกม กดยอมรับ คิวพิมพ์เสร็จแล้วกดยอมรับเห็น
โอเค
ยอมรับยัง
ยอมรับแล้ว
โอเค ไป
มาแล้วนี่คือจอมยุทธ
โดนหนี
อันนี้คือเลือก
เอาจริงเลย
เลือกไอ้อ๋อ
เรื่องตัวละคร จะโดนฉันแน่ เออ อุ้ยเปิดร่างโดนเลย อุ้ย ไปจริงเกิน โห ก็ว่าไปจุด แอบไปฝึกมาปะเนี่ย
เล่นด้วยกันกัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ตาย โอ้โหดูจับเลย โอ้เขาเติมมาโดนแฮม ไปดูมาด้วยไปโดนขโมยยาว เอาจริงเดียว ว้าวว้าว โอ้
<laughs>
โอ้ โอ้
อ้าวคือโดนก่อนเหรอ
ตาย
อืม เป็นไงล่ะ
อ่อนนี่เฉยบอกแก อ๋อ เอาจริงเลยใช่ไหม
เอาแล้วครับ ทำไมโดนก่อน
เดี๋ยวมอง ของตัวนี่สินะสกิลสองรอบ อุ้ยอุ้ยดูสวน โอ้ย อาจารย์มาโดนซิดตบแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห มันก็ระเบิดเว้ย
ไปไหน อู้ มาแค่ขอพอได้นะ ไม่ต้องกังวลไปว่าโปหรือเปล่า มันคือภารกิจของฉันของอะตอมซามูไร ยิงฟันอากาศ
เอายังโดนอยู่
โดน การโดน อุ้ยอุ้ยเข้าเติมไปโดน อุ้ยโดนสวนวะเนี่ย
โดนได้ไงวะเนี่ย
ดูหัน พี่หันบอกพี่ไม่ได้หันมาหาพี่
ตัว
พอเติมไปโดนแถม อยากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบ ไป let's go อู้อ้อมอ้อมโดนสวนเลย ปีเมียนตี้ยัง
มีละ
มา3 2 1
บางไทย
เดี๋ยวตามไปแล้ว โอ้ยมันแรกมากเลย รถได้ไหมรถได้ไหม อุ้ยอุ้ยเกือบตาย อะไรวะน่ะ
เติมเปิดกันเว้ย
เดี๋ยวเปิด อู้อู้ถอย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 ด่วนถอยด่วน ปีปี อุ้ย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  โดนสกิลไม่ใจข้างเดียวจะตายแล้วนี่เราเนี่ย อุ้ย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 อย่าตายอย่าตายอย่าตาย ปีกิโลสกิดครั้งเดียวกิตายนะคิดว่าไง อย่าเข้ามานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้ รักษาระยะห่างไว้พี่น้อง
โอ้ ย จะยังไม่ตายใช่ไหม
ยังที่นี่แบบ
รับบ่โดนเหรอ
อ๋อ
อ๋อ คิวบ่ได้ตีเปียมันก็เลยเข้าเตอบ่โดน
อ๋อ
โหเลยดูเลือดปีดิ เข้าเตอ เข้าเตอ โอ้โหโดนครับสกิลด้วย โอ้โห บ่ไหวละ ตีกระตึงเกิน
ของแท้
อยู่แต่ละกี้จะบอกอะตอมิกมาละคิดว่าตัวดีไว้ว่า ตีเจอตีรองเนี่ย โอเคไหมเจอจริงนะ
โอเค
มาเดี๋ยวพิมพ์ตีไปอีกรอบนึง
เดี๋ยว แป๊บ